สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sacred Heal นะคะ พื้นที่ที่จะมาเยียวยาจิตใจทุกคนนะคะ แล้วก็ช่วยปลดล็อกศักยภาพภายในนะคะ
การโฟกัสที่ไม่มากพอ
ใช่
นอกจากเรื่องของการโฟกัสไม่มากพอ ยังมีอะไรอีกไหมครับ หรือมีความกลัวอะไรไหมที่เราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ
อืม เวลาช่วงไหนเครียดๆหรือกลัวๆค่ะหัวสมองมันจะ blank เรามีไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้จดเออมันจะทำแบบนี้สิมันเหมือนไฟมันมาแล้วเออแล้วพอเราไม่ได้ทำคราวเนี้ยมันก็หายดับไปเลย
รู้หัวใจตัวเองและในสิ่งที่ทำและมี passion กับมันนะคะ อีกสิ่งหนึ่งเลยคือการทททคืออะไรรู้ไหมคะ
ทำทันทีใช่ไหมครับ
โอเค ถูกต้องค่ะ พอเรามีไอเดีย pop up ขึ้นมาในหัวแล้วค่ะ เราต้องลงมือทำทันที
Sacred Heal พื้นที่ที่ปลอดภัย คือพื้นที่ที่หัวใจเราเริ่มเยียวยา A safe space for deep healing เริ่มตอนแรกวันที่ 27 กันยายนนี้ เวลา 2 ทุ่ม